สวัสดีค่ะ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่ขู่สู่คนค่ะพี่น้อง บ่เห็นกันหลายเพลาเติบคิดฮอดเล่าเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้อัปเดตค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจักหน่อยค่ะพี่น้อง เช้านี้มีก๋วยเตี๋ยวและขนมหวานจากบ้านฮักเต้าวิทย์นะคะพี่น้อง นำมาให้ศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจริงแล้วจะมี ไปแสดงที่ตลาดตอกแตกเมื่อนี้ก็เลยพลาดเพราะว่าเพิ่นเลื่อนค่ะพี่น้องก็เลยได้นำมาให้ศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรับประทานและก็หมู่บ้านข้างเคียงค่ะพี่น้องขอบคุณน้องวิทย์เต้าวิทย์แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักน้องวิทย์นำค่ะพี่น้องเรื่องที่สองก็คือน้องรีโอโตเกียวมิวสิกสิเดินทางไปหุ่งเฮืองสตูดิโอ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นโดยพี่หนุ่มสิพาไปร้องเพลงหนุมานตระเวนกรุงแทนน้องคอปเตอร์นะคะพี่น้อง หนุมานคือไผหนุมานคือทหารเอกของพระลักษมณ์พระรามค่ะพี่น้องบุคลิกลักษณะก็คือเป็นผู้ที่ขันอาสาเจ้านายได้ทุกอย่างคนไทยนำมาใส่ในสโลแกนที่ว่า ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านไม่มีปัญหา ลูกน้องผู้ใดที่มีบุคลิกลักษณะขันอาสาแบบนี้เขาเอิ่นว่าหนุมานค่ะพี่น้องหนุมานดีบ่ดีตัวค่ะพี่น้อง จากเรื่องรามเกียรติ์รามายณะของอินเดียค่ะพี่น้องเรื่องที่3ก็คือบอสบิ๊กเล่าปวดเข่าค่ะพี่น้องเป็นวันหยุดพอดีมื้อนี้มื้ออื่นสิมีรถแห่เล่า ใส่โอกาสช่วงนี้ไปรักษาเข่าค่ะพี่น้องขับรถไปเองค่ะพี่น้องนี่ละ3เรื่องที่มาอัปเดตเช้านี้ของบ้านโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องไปชมคลิปบรรยากาศโดยละเอียดกันค่ะ
อะไร
มีเรื่อยๆใช่ครับจะสลับกั้นไปสลับกันมาครับ
โอ โอ้ ดารานะนี่มี FC บ้านฮักบ้านนั่นบ้านนี่ขนาดพี่หนุ่มยังไม่เห็นมีบ้านฮักเลยมีแต่บ้านซัง
ว้าย ไม่เป็นไร เราอยู่เบื้องหลัง
อ่ะ
กินด้วยกันครับกินด้วยกันครับ
เบื้องหลังอะไรของบ้านเบื้องหลังของความอะไร
โอ๊ยดีอยู่เด้อมาแต่ไหนก็วุ่นวาย
ความวุ่นวายเหรอ สตอมาเต็มเลยมันนี่
อะไรครับแม่นอยู่ในตู้เย็นอีกก็เย็นทีเดียว
มันบอก อันนี้คือตามจริงมันมาเป็นถ้วยแล้วทุกคนมาเป็นถ้วยหรือแต่ว่า
ได้ได้ครับ
อันเพิ่นเฮ็ดเป็นพิเศษนะ
ห่อไว้บันนี้ห่อไว้นี่คือตอนนี้ เอาไปหาแจกแจกยังไงก็เบิดพี่น้อง แจกจนวินตอนนี้ แจกจนวินละ ขออนุญาตตั้งกล้อง
เนี่ย
เชื่ออะไร
เสื้อน่าจะเป็นยาสีฟันบอสเนี่ย
ให้เขาดูหน่อยใช่เหรอ
1 2 3
ที่เป็น200หรือเป็น 100
ป่าบ้างเนี่ยพี่นุ่มป่าบ้างเนี่ย
แอลกอฮอล์ มันเลย
บ้านฮาน้องบีทขนมแบบมาเอาเด้อผู้ใด FC ไทยมาเอามากินต่อมาไปกินแน่
จากรีซอร์สปอร์ตน่าจะใช่นะบอส
ใช่ครับฟองเยอะมากครับพี่
จากรีซอร์สปอร์ต
เอามาชมหนึ่งตัว
ไนจีเรีย เฮลโลสวัสดีครับ
ไม่ได้กลับบ้านหรอ
ที่ต่างประเทศด้วยสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไปหาหมอ
เดี๋ยวเลย
กำลังจะไปหาหมอพี่น้องตะวันเดี๋ยวจะส่งรีโอขึ้นรถก่อน
ตอนเย็น ครับ
ใช่ไหม
ใช่จริง
จะส่งรีโอขึ้นรถก่อนเพราะว่าปวดเข้า
เอาไปจัดการ
วันนี้จะส่งดีโอ
จริงๆก็มีญาติอยู่
ไปเข้า
ส่งมอบ
สำนักงาน
ไปค่ายไหน
ใช่ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม
งามนะงามด้วย
เราจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
สวยด้วย
สวยเนาะฟินเดน
จะไม่ทำให้เกิดความผิดพลาด
ยิบถือเบอร์ครับใส่ผมใส่นี่
ฟินเดน แต่ว่าอย่าฟันพันมาดิอีกเดือนนึง
แต่โฆษณาแล้ว
บอกอีกเดือนนึง
ขอบคุณมากขอบคุณ
อีกนะ
ก็จะ
น่ารักมากเลย
เอา
ใช่มัน
มีสติกเกอร์ด้วย
เลื่อนเหรอ
ทำดีแล้ว
ส่งมาไม่ทัน
โอ้ย
เราจะสติกเกอร์แน่นอนอยู่
สวย
แต่ว่าใช้ดีนะลองตัวขนาดตัวเทสของบอสนะ
มีน้ำส้มพรุ่งนี้ใช่ครับพรุ่งนี้ยังมีน้ำส้ม
ไม่เราภาพเป็นกระใสดีเลยนี่
ชื่นใจนะ
ขอบพระคุณครับโอ้คุณดีนะครับ
นี่แหละดีของแท้เลย
มันบ
แต่ว่า
ใช่
มันอยู่ใกล้ๆจะได้ลงแล้วนี่แหละ
ออันนี้บอหอนบอ
บ่ฮ้อนครับเย็น
จะต้องลงแล้วใช่
พ่อไก่อยาก
พอลง
ต้องลองได้ใช้เด้อยาสีฟันเด้อมูเจ้าสิติดใจขนาดตัวเทสได้ซื้อน่ะ
ใช่ใช้ดีมาก
ยังดีเลยอ่ะ
มาริโอแล้วนี่รู้มันไกลกันมันคนละโซฟา
เยอะมาก
ก็
จุนพูนมาก
พี่วันบอกว่า
วันนี้พ่อขอให้
เอาไปต่อให้
ไม่เมื่อกี้ทอดคนอะไรนะ
คิดฮอดคนไกล
อ๋อ
คนไกลปะ
คิดฮอดคนไข้
พรุ่งนี้ เอาไป
คนใคร
หนูก็ฟัง
ใช่เหรอ
นั่นด้วย
ในเนื้อมันว่าอย่างนั้นเหรอลูก
เขาร้องมาอย่างนี้
เดี๋ยว
เอาไหม
พ่อจำได้มันไม่ได้บาดบอกอย่างนี้
ใครร้อง มีเนื้อยัง
แถวหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวต้องดูเนื้อด้วยไม่งั้นมันจะผิดคำของอาจารย์
เอาตาม คิดฮอดคนไกลคนไกลมีสองอย่าง
คนไกล
ก็ไปหมดเลย
คิดฮอดคนไกลน่าจะเหมือน คิดฮอดคนใครใช่เหรอ คนใครมันไม่น่าใช่นะต้องดูเนื้อลูกต้องดูเนื้อ
คิดฮอดคนไข้คนไข้น่ะก็คือคนผู้ไข้อะแต่ว่า
เออ
มันคือว่าคนผู้ไข้
ก็ใช่ ถ้าบอกคิดฮอดคนไกลอยู่ที่ไทยแลนด์นี่เข้าใจได้นะ
คนไข้ไม่มีนะลูก คนไข้ไม่มีแต่คิดฮอดคนผู้ไข้แต่ถึงมันได้โยงแต่ว่าคิดฮอดคนไข้
เออ มันไม่ใช่
คิดฮอดคน
มันสื่อไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ
คนไข้ คนผู้ไข้มันจะลองเสียงภาษาอีสานแต่คนไข้คือบ่มีแล้ว
หนูฟังผิดไหม
มันบ่มีแล้วคนไข้ลูก เดี๋ยวพี่หนุ่มเขาก็ได้เขาก็บีบได้เขาไปอ่านมาสองรอบแล้วนี่
ใช่
<laughs> ก็รู้จักทำนองละเราปั่นวิวเดี๋ยวจะส่งน้องลีโอเข้าไปอ่านที่ไหนนะวันนี้
ชุมแพครับ
จังหวัดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ฮงเฮือง ฮงเฮืองสตูดิโอ
ห้องเฮืองสตูดิโออาจารย์กุ้ง
ครับอาจารย์กุ้ง
คิดฮอดคนไข้ คนไข้มันก็จะได้ต้องกันแล้วอาจจะมีก็ได้อาจจะเป็นก็ได้เป็นก็ได้
ถ้าบอกไม่มันต่อจากนั้นบอกว่าอยู่ที่ไทยแลนด์ใช่ไหมถ้าบอกว่าคนไกลน่ะใช่ อยู่ที่ไทยแลนด์ไงคนไกลอยู่ที่ไทยแลนด์ใช่เพราะเขาอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าบอกว่าคนไกลไม่น่าใช่
อืม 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 ถามคนแต่งดีที่สุดคนแต่งมาก
ถูก ไม่ต้องดูที่เนื้อด้วยดูที่เนื้อเพราะว่าต้องดูที่เนื้อ
คนแต่งอยู่ไสยเนี่ย อืม
เพราะคนละฝั่งมีเนื้อคนละฝั่งอยู่แล้วต้องดูช่วยกัน
อืม
ว่าสั่นก็ได้แก่ที่เรา
น่ารักมากเลยลีโอลีโอจะร้องเพลงนี้แล้วก็รอติดตามด้วยนะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับพี่น้องของน้องลีโอนะครับเดี๋ยวจัด มื้อนี้ก็สิ3 ชั่วโมงก็สิบ่แล้วจ้ะเจ
ก็ถึงเหรอครับเพราะรอบที่แล้วที่โอกับแป๊บเดียว
อืม คนใครคนรัก คนใครคิดฮอดคนใครคิดฮอดคนบอย ถ้าลำเพื่อนอ่ะมันบอกใครมีดอกจังสินะ
อืม
มันจะเป็น ผู้ใครผู้แก้มตึงมันอยู่ในซีเม
เป็นทางอีสานแถนั่น
สุขสันต์วันพ่อนะครับสุขสันต์วันพ่อครับวันนี้วันพ่อจริงจริงๆเนาะ
ใช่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 
หน้าตาคือการเกือบทั้งโตเกียวเลยบอสประสัน เมื่อคืนที่นอนอยู่นี่ตามจริงอ่ะ จะได้ ไปงานอยู่วันที่27บันนี้น้องก็เลยรอซื้อๆเนาะคันบางงานสิมากได้ลงเนาะ
ใช่ ว่าสิอัตตว่านนี่แล้วเพิ่นอยู่ไกลซื้อ โทรถามเพิ่นเพิ่นอยู่พุ่นน่ะแถวอันไอ้หมวกเหล็กแถว ไกล
มันบอก รอปั่นวิวน้องลีโอพี่น้องนั่งคู่กัน ปังๆครับน้องลีโอฝากติดตามด้วยเดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะอัพให้ดูแบบเป็นบางช่วงบางตอนเนาะ
ใช่ครับ
แต่เพลงนี้ต้องไปถ่าย MV อยู่กรุงเทพนะนี่เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาอะไรอย่างนั้น
บอกให้เลยในเนื้อเพลงอ่ะคือออกกรุงเทพครับเพลงนี่ใช้เวลาน่าจะ2 วันขึ้น นี่บัดมีแต่เอ่ยถึงที่ดังๆของกรุงเทพทั้งนั้นเลย
จังหวะ เอาติดตามพี่น้อง เพราะว่าน้องจะมาแนวแบบนี้อยู่แล้วเพลงน้องเป็นแนวนี้หมด
แนวทางลำ ใช่
นอกจากซีแกมแล้วก็มีลีโอที่จะร้องเพลงแนวนี้ได้ในโตเกียวมิวสิกนอกนั้นก็จะเป็น นั่นนี่นู่น
เพราะเขาก็ต้อง
เหมาะสมกับน้องมากแล้วค่ะหนุมานเป็นทหารเอกของพระลักษณ์ที่มีผิวกายขาวงดงาม
ว่าง ใช่ ไม่อีกอย่างหนึ่งคือ
ตรง เลือกเพลงที่เขาแต่งมาให้ เพลงมันเลือกคนร้องอยู่นะตามจริงๆ
จริงและอีกอย่าง character เราต้องวางไม่ใช่แบบทุกคนจะเป็นเหมือนกันหมดก็ไม่ได้ ก็เหมือนง่ายๆเทียบง่ายก็เหมือนเจนนี่กับน้องสแตมไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือน
นั่นแหละถูกต้องแล้ว
อันนี้ก็ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือนใคร
ลีโอก็เป็นอีกแบบหนึ่งพี่ก้องก็อีกแบบหนึ่งน้องยูริก็อีกแบบหนึ่งถ้าทุกคนเหมือนกันหมดขายไม่ได้
ยูริก็อัดอยู่นี่นี่ ผัวเถื่อน
ใช่
โอ๊ย ไม่ ผมไม่ยังดอกเราก็แล้วไปเราม้วนวันดิ เราม้วนวันดิ จะฟัง
โอ้ย บอน้องล่องไก่ซื้อๆเนาะไก่เพลงให้ผู้อื่นร้องแหม
ไพ่ได้ไป บอ ลองไก่พืชลองเลย ขนาดก็ม้วนแล้ว
เออ บาดเดี๋ยวผู้อื่นสิร้องเลยว่าเนี่ยเอาไก่มันดีขนาดนั้นเนาะ
ก็จังบ้านล่ะ
<laughs> ขนาดใส่ไก่ให้ซื้อเนาะ เฮ้ยอย่าลืมนะว่าถ้าไก่มาดีนะคนที่ร้องตามไม่ดีคือจบเลยนะ
ยี่หลี
บอกให้เลยว่าเพลงที่ว่างเพลงไปตอนนี้เยอะมาก
โอ้ย
บอสได้ยินเพลงล่าสุดหรือยัง อ่อนอ่อนอะไรสักอย่างเนี่ย
เอา
เออ ได้ยินหรือยัง
เขาเลือกเป็น
เลือกแล้วเนาะใจเงินเหรอพ่อม
บอกเขาเลือกคนไปเห็นดอก
ยัง
ทายยัง
กำลัง โอริปงแปะกันอยู่ ปังจะตกอยู่ที่ใคร
ดูความเหมาะสมดูความน่ารักด้วยถ้าศิลปินไม่น่ารักไม่ทำตามที่ค่ายกำหนดก็เพลงก็จะออกช้า
ใช่ ใช่
ใครมันดื้อๆ
จริง
จริงๆโอ้ กูเมื่อยก็จะของแต่ละมือแต่ละดี แต่ว่าพรุ่งนี้ฝากงานรถแห่แล้วนะพรุ่งนี้คนจะเยอะมากเลยแหละเพราะพรุ่งนี้มันหยุดพรุ่งนี้มันหยุดชดเชยเพราะมือหนึ่งวันนี่
ไม่แต่ ใช่ ใช่
มันพอมันมืออื่นลง
แมนมือเอื้อนมือยุดนะครับผู้ใดอยู่แต่ว่าบอกให้อย่างหนึ่งว่าเมื่อวานเอาผมเอาป้ายไปลงที่บอสสั่งโค้งบอกว่าไงรู้ไหมเอามาจีที่อย่างมูฉันหูเบิร์ดละหูเบิร์ดแล้วแถวนี้จ้าพะนะ
บ่เราโพดเนาะ
เออ <laughs> ไม่จีบป้ายก็ได้จ้าเอากลับไปโลดแต่ว่าเรียกว่าเอาไว้มูเจ้าเซลฟี่แล้วมาจริงๆแหละเอาบ่จ้ามาสั่น <laughs> มีการบอกว่าอันผ่านมือยิบเก่าไปแล้วจองนะจ้าอันว่าให้เอาขึ้นเด้อไปพะนะขอเด้อพะนะเอาขึ้นดีแก ขอเด้อ
เอาไปติดเราใกล้ตี
เพิ่นหักเด้บอดเพิ่นอยากเอาไปไว้เพิ่นว่าสวยว่าซาน
คิดหลายว่าจ้าใจเย็นนะท่าน บอกว่าคิดหลายดอกแต่ว่าเพลงผัวเถื่อนเนี่ยเราติดตามมาว่าสิบว่าไงแต่ ต่อไปเนี้ย ของเราจะไม่มีคือเพลงใหม่ออกมาเนี่ย พี่น้องแทบจะบ่ฮู้ว่าผู้ใดจะร้องเพลงอย่างมันสิแบบเป็นแบบใหม่แล้วจะคอยสิบ่เป็นแบบเก่าหรอกคือแบบเก่าเนี่ยฮู้แล้วเพลงนี้ผู้นี้สิร้องเนาะ
เราจะบูมเราจะโปรโมทอย่างเดียวเลย
เราจะเหมือนลิซ่าแล้วไงเพราะว่าเพลงออกก็คือบึ้มเลย
ใช่
หมายถึงว่า เพลงนี้จะออกวันนี้เอ้ยพรุ่งนี้วันนี้ปล่อย
ครับ
teaser แล้วพรุ่งนี้ก็ปล่อยเพลงเลยแค่นั้นจบไม่มีการปูเรื่องราวมากมายก่ายกองแล้วเบื้องหลังอะไรเงี้ยก็เอามาลงวันที่เพลงออกเลย
ใช่ ใช่แต่เราจะถ่ายเก็บไว้
ใช่ EP ต่อไปมีอะไรบ้างคะคือถึงโรงละครแล้วจ้าครับคิดถึงโรงละครแล้ว
มิจะพูดอยากเบิ่งเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย บางที
เขาติดด้วยนี่เนาะ
ติดบัดที่นี่เขาผันห่างเพิ่นก็ได้คิดฮอด ไอ้เราก็นึกว่าคนจะไม่ชอบแล้วอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆแล้วไม่ใช่เขาก็ติดเหมือนกันเหมือนทีวีช่องหนึ่งแล้วแหละตอนเนี้ย
เขาติดโรงละครเนาะ ติดละครเลยโตเกียวแล้วล่ะตอนเนี้ย พรุ่งนี้มีกลุ่มปิดหรือเปล่ามีคนถามมีคนคิดถึง
<laughs> พรุ่งนี้เขาถามอยู่นะครับว่าเราจะฟรีไหมหรือยัง้ไง
กลุ่มปิด พรุ่งนี ก็ฟรีตอนขบวนรถแห่ฟรีแต่ว่าตอนรถจอดนิ่งที่แบบว่า
อ้าว
กลางเวทีออกมาน่ะ
อ้าว
เข้าเพราะว่าเราจะให้คนเข้ากลุ่มรอบเนี้ยคือวันที่6ก็ไม่ต้องซื้ออีกไง
อ๋อก็คือเข้าจากพรุ่งนี้ไปเลย
เรียกคนเข้า ใช่
เริ่มจากวันนี้แหละไม่ใช่พรุ่งนี้หรอก
แมน
นะวันนี้คือยาวไปเลย
อดบ่ได้ดอกว่าซานเพิ่นว่า พรุ่งนี้หน้างานชมฟรีตอนแห่แล้วก็ชมฟรีตลอดทั้งงานนั่นแหละแต่ว่าถ้าในแบบว่าถ้าในตัวในกลุ่มปิดน่ะมันจะได้เห็นช่วงรถจอดแล้วก็ตะกลางเวทีมันจะมีวิธีกลางมาเนาะ
ใช่
ตอนนี้เขาจอดนิ่งสุดท้ายแล้วนะชั่วโมงสุดท้ายนะคือเขาจะกางออกมาแล้วก็จะมีนักร้องมายืนรอข้างบน
อืม
อะไรแบบนี้อันนั้นคือจะให้เข้ากลุ่ม
ใช่ ตอนนั้นให้ชีตัดเขา นั่นว่าตัดเขาคุณ
แมนเมื่อเหลือ 3 ชั่วโมงพี่น้องฟังจนขี้แตกไอ้เหลีย
ผมมาเลย เพราะว่านักร้องเราเยอะมากแล้วเพลงก็เยอะมาก
อีเหลีย
แล้วนักร้องที่ติดมากับรถอีกทีมนั้นเขาก็ใหญ่เหมือนกัน
เสียรองบุหรี่ที่สั่งอะไรแต่ของเขากับลายล่ะของเขากับจีดแปดล่ะ
จังหวะ ใช่ วันนั้นที่ส่งเพลงเข้าในกลุ่มเห็นไหมจนทีมเขาจะตกใจ
อืม
เขาส่งทุกคนมันบอกมันเลย 100เพลงอ่ะ
อืม อืม
<laughs> มันเลย100เพลงอ่ะ
ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับพี่น้องวันที
เขาไม่ได้ปักหมุดบ่
มาในปากน้ำมือแรงสิมาปาก
โอเค
เดี๋ยวมืออื่นนี่สิมีโตเกียวรถแห่พี่น้องโตเกียวรถแห่นี่คือ สี่เหลี่ยม4 โมงแรง4 โมงเย็นไปถึง ทุ่มหนึ่งตามกำหนดการเนาะถ้าไม่ขยับเขยื้อนถ้าไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ใครที่ซื้อ EP พูด EP อะไรวะพี่หนุ่ม
23ครับ
23 EP 23คือ วันจริงๆของเราอ่ะวันที่เราเข้าโรงละครอ่ะวันที่6วันนี้เราเข้าโรงละครจริงคือวันที่6 6ที่จะว่ามีลาพี่น้อง6ก็จะถึงนี่แหละ6 กันยาไปสิงหาสิ
สิงหาเดือนหน้าสิงหา
6สิงหา
5ซ้อมใหญ่6เล่น
6 สิงหา แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มาแบบเดิมบอกแค่นั้นแหละวันนี้ประชุม3 ทุ่ม
ใช่
รอบนี้ไม่ได้มาแบบเดิม บอสครูชินจังเสียงเพราะมากอยากให้มาร่วมงานกับโตเกียว เอา
อะไรนะ งง
ถึงง่วงบัดนี้
ครูจูลี่หรือเปล่า
อ๋อครูจูนหรือเปล่าพี่หนึ่งมา
ครูจูนหรือเปล่าจำผิดไหมนี่
อ๋อครูจูน ครูจูน
เขาติดต่อเรามาแล้ว
ฉันคุยกับนางแล้วเมื่อคืน
แต่เมื่อกี้ เขากล้องอยู่ที่ไหน ไม่รู้หาหรอก ไม่รู้จริงหาจริงจังโอเคเดี๋ยวขอ
รักน้องลีโอลีโอลองได้ทุกรสชาติจริงๆรสเค็มรสหวานรสนัวรสปลาแดกรสจืดลองได้หมด เพราะน้อง ครบรส เอาพี่หนุ่มไปอัดเสียงแล้วเนี่ยเสียงดีครับวาสันโอ้ย
เสียงดีเนี่ยห้องไปทั่วที่
แย่แล้วลองถอ แย่แล้วลองถอแต่นี่แล้วก็หลายระเบียบแล้วนะ EP 23ข่อยไปรอดในกลุ่มแล้วจ้า
เลิ
EP 23เนี่ยจะ
ก
spoil นิดเดียวนะแต่ว่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะพูดเป็นทางการที่บอกทางการว่า EP 3ของเขาจะเกิดยังคืนแน่นะครับพี่น้อง EP 3นี่คือจะมี แบบใหม่แค่นั้นแหละแบบใหม่ที่ทุกคนไม่ได้ดูเคยดู คือไม่ใช่ละครแต่มันยิ่งกว่าละคร ครูจูนลำซิ่งหม่อนเดี๋ยวครูจูนรอติดตามว่าจะมาในรูปแบบไหน นะครับเพียงรอติดตามแต่ว่าผมติดต่อไปแล้วล่ะ EP 23เนี่ย มันจะเป็น EP ที่เราไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมมากๆเพราะว่ามัน เป็นการแข่งขันที่ต้องใช้ครูฝึกต้องใช้ เวลาในการฝึก นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างพรุ่งนี้รถแห่ดูฟรีหรือกลุ่มปิดคะดูฟรีครึ่งหนึ่งเข้ากลุ่มอีกครึ่งหนึ่งเพราะว่าจุดประสงค์ทำไมถึงเข้ากลุ่มเพราะว่า เราจะขายตั๋วอยู่แล้ววันที่6เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเข้าวันที่6เข้าวันพรุ่งนี้วันที่6ก็ไม่ต้องซื้ออีกรอ episode 23 episode 23เนี่ยคือวันที่6นะ6สิงหานะครับวันจริงวัน6สิงหานะ
ไม่
แล้วมันจะ
ไปแล้ว
อลังการมาก
อันนี้ไม่ที่ว่าอันนี้แบ่งไปแล้วมีแค่นี้เราไป
แบ่งแล้วก็
มันไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นแบบใหม่แบบ
ที่
ที่เราไม่เคยทำ แต่เป็นงานแสดงสดงานบันทึกไม่ใช่บันทึกนะเป็นงานไลฟ์สด
เครื่องไฟนี้เป็นของพี่หรือของ ของพี่ ของพี่ แล้วของก่อสร้าง
อีหลีพี่น้องเป็นงานบันทึกสด
เรายังไม่ของคือ ของเราไปใช่ไหม
ก็คือสามารถดูสดๆแต่ว่า
เดี๋ยว
spoil แค่นี้แหละ
ไม่พอ
ก้องวายุ
ผมทำเป็นก่อสร้างอันที่เหลือ
สวัสดีครับน้องก้อง
เดี๋ยวแบ่ง
บักก้องอยู่ใส่
อยู่ข้างเทิง
สวัสดีครับน้องก้องเห็นอย่าง สวัสดีเจ้าของ
<laughs> อยู่ข้างเทิง หวนซื่อ
ตลาดศิลามหานครแถวบ้านเอื้อศิลาคนเยอะปักป้ายได้ค่ะแถวบ้านน้องวิทย์ประสัน
นี่จะคือข้าวโพดของกอง
เอาขนาดพี่น้องเขาบ้านน้องเฟียทุกมือนี่
ก็ใหญ่
พี่เดีย
อันนี้เป็นนี้เลย
ใช่
เอาเอาไว้นี่มันก็ได้ เอาเครื่องเคียวไว้นี่ไป
23ดูวันนี้ ซื้อ23ดูวันพรุ่งนี้กับ6สิงหาใช่ไหมถูกต้องครับถูกต้องแล้ว
ไปแล้ว
ยาวเลย
ดูยาวเลย เบิ่งเง่าเลยพี่น้องเบิ่งหลังเง่าเลยครับ
โอเคครับ
รอชมครับลาลาลากัน
สวัสดีครับเดี๋ยวขอตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแจกที่อื่นอีกอันนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ที่เหลือคือกินได้เลยครับสวัสดีครับ
โอเคลูกโอเค โอเคครับโอเค ได้
นั่นไงคนกินลงมาแล้วน่ะ
เย้ยายา
พี่เอา
พระเอกพระเอก
พี่เอากินที่เลย
กินยังก๋วยเตี๋ยวน่ะ
กินแน่กินแน่หำ
มีก๋วยเตี๋ยวมีขนม ของครับขอบคุณครับ
กินให้เบิร์ดได้หำ
อุ้ยไปหาหมอกันเด้อพี่น้องแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวรีบจะไปอัดเสียงแล้ว
ใช่
เขาก็จะแยกกัน
เดี๋ยวพรุ่งตอนเย็นเดี๋ยวค่อยพบกัน
อันพี่ยาไปเอาบอกแล้วที่เอากุญแจรถอยู่นี่ไหม
นี่อยู่นี่
มันจะที่หรอ
ครับ
ถอยออกให้หน่อยขอจะเอารถฟอร์คไปเอง
เอาบอเสียรถฟอร์ดไปเถอะบ่
แมน
ผมว่าเสียรถฟอร์ดพาน้องไปหรือเสียขี่มันจะตีมันบ่คือมั้ง
แต่รถอย่างมากถึง
ผมรถขั้นนี่เดีหลังคานี่เดีมาแก้แค่หมูให้เมียแล้วทำดี
คอยก็อยากขี่รถตู้ไปเดี๋ยวมันคันใหญ่ รถมันมีของมาในรถเก็บหมู
บ่มี
ก็เบิ้ลมาโลด
ได้ บ่เป็นหยังดอกกี่ขั้นเติมน้ำมันให้อีกแต่ขั้นฟอร์ดเติมไปแล้วไงว่านนี่
เราต้องมาจะ เต็มไป
ก็เติมหนึ่งอยู่ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารถคันนี้ไปก็ได้
ไปลูกไปสู้ๆเด้อ หนุมานตะเวนกรุง เจอกันแน่นอนกับน้องลีโอ
ใช่ครับ
ไปลูก พ่อจะรอฟัง ว่า จะตะเวนกรุงจริงหรือไม่นะฮะ จัดแบบแข่งแบ่งกลุ่มจะพูดเขาจะรู้ อันนี้ยิ่งกว่า โอ้ยบอกแต่ว่ามันจะเลิศมาก มันจะเลิศมากวันที่6เนี่ย อันโอเคลูกบ๊ายบายเดินทางไปลูก มันสิเลือดแห้งไปน้อง เอาแล้วกุญแจรถฟอร์ดไปไหน เมื่อวานนี้ฝนก็ตกพี่น้องงานกับเลื่อน ฝนตกมันจัดงานกลางแจ้งบ่ได้กุญแจรถฟอร์ดอยู่ไส หนูลวก วิ่งไปเอาอันแว่นตาอยู่หลังคนพ่อหนุ่มขับรถน่ะ อยู่หลังตรงอันบอร์ดอ่ะมันอยู่เนี่ยแว่นตามาให้หน่อย กล้องอย่างพูดอะไรนี่ เกือบ แตะ แล้วกุญแจฟอร์ดล่ะพี่หนุ่ม
อะไรครับ
กุญแจฟอร์ดล่ะ
นี่เลยครับ
จะใช้เกือบไข่เป็นบ่เนี่ย
แม่นบอก
เออไปว่าหาเกือบอยู่
โอเค ออกได้เลย
โอเค
ไอ้
จำกันอยู่ไหนออฟฟิศ
บอก
เออวันอาทิตย์
อันนี้เพิ่นคือเด็กเดี๋ยวไป
ของไทย
กล้องนี่
นี่ไปใส่
นี่ นี่ได้กินไหมครับ แล้วเขาต้องไหวหมดไหมครับมันเยอะ
ฮัลโหลเจนี่โซฟี่ ยืนออฟฟิศค่ะ เขาเด้อ
มากินแน่แล้วกินหลายครั้งหลายแน่
หลายครั้งอีก
ฮะ เฮ็ดมือนี่ผมพาสปอร์ต
เออเพชรพาสปอร์ตเนี่ยด้วยล่ะ
ที่ไปมือ
ซุ่มไปน้องน้องข้างหน้าก็ได้ ถ่ายคลิปพร้อม
บ่ได้ไปเด้อบ่เห็น
บ่ได้ไปเด้อสมบัติออกมาเป็น10 มื้อ15 มื้อวันเดียว
อยู่ไสนี่
เส้นทัน
เส้นผ่านเส้นผ่าน
บอก
เขาปิดเจ้าห้องหมดแล้ว
เขาปิดจะง่วงไหม
วันนี้วันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์เนี่ย
ใช่พรุ่งนี้ค่อยทำได้
เขาปิดเนี่ย
พรุ่งนี้ก็อยู่เฉย
อ้าวอยู่เฉยๆอีก
เขาเป็นข้าราชการนี่แหละเขาเป็นหลวงมันบอกเขาจะปวด มันบอกเขาเป็นหลวงบอก
เป็นสิบอ
มันเป็นกรมระหว่างประเทศ
นี่แค่หัว
เอางี้ ไปลองดูเผื่อเขาไม่ปิด
ไม่โทรไปเขามีเบอร์โทรอยู่
โทรไปเช็คก่อน
เออโทรไปเช็คสักวันก็ได้ โอเคโอเคจ้ะ เป็นแฟนประจำสาวหมอลำยามบุญ
อ๋อ มวยอยากมีงานอย่าง
เหลือเพลง cover กล้องอีกเพลงหนึ่งนะครับ
ขอยังโทรไปขอยัง เอาเพลงหน่อยพ่อบอกเพลงเมฆแหม
ผมมันติดต่อกับผู้จัดการนั่น
เขาว่าไหน
จนนี่มิวสิกแล้วครับเพิ่นว่า มันบ่มีกงมีไก่แต่ว่าผมก็เล่นอัดอันเอานะมันอยู่หม่องมัน
ผมยังก่อนนะ
นะ
หมายมาเพลงมันอ่านแล้วมันบอก
แม่นอัดแล้วครับ
เราถ่ายยังก่อนเนี่ย
หาลิขสิทธิ์ ทาง อันเฮียจนนี่ พี่จนนี่
ตอบ ถ่ายเพื่อนตอบติดถ่ายเพื่อนตอบเราหรือว่าถ่ายยัง
หา หาให้บอสคุยให้
โอ้ยก็แค่แจ้งเพื่อนขอเนี่ยเขาเบอร์ซื้อ
แต่ผมคิดที่ไปบ่เป็นแน่นะครับ
ฮะ
แจ้งว่าได้ไหน
ก็แจ้งว่าอ่านทางหาตัวยังไม่เสียขอเนี่ยเขาเบอร์เขามาตอบว่าเสียโอเคก็จบแค่นั้น บ่ได้มีกฎบ่ได้มีหยังบ่ได้มีเส้นหยัง
อันแล้ว
แค่เขาไปบอกเพื่อนซื้อ
แต่ว่าบ่ได้ผมก็ติดต่อไปกับแต่กับขอจะ
แต่ว่าทำพาสปอร์ตในห้างเขาเปิดตลอดเลยเหรอ FC คอมเมนต์เข้ามา ไปพญาเซิง เอาสวัสดี FC เอาก่อนยินไปหนามาหลัง
สวัสดีครับผมอันเฮ็ดซั่วกับปุ่นให้กินอีกไง
ไปนะ
คิดฮอด อยากกินซั่วกับปุ่น
โอ้ยผุดก๋วยเตี๋ยวเตรียมตัวยังจะกินโซกับปุ้นยัง
เสร็จแล้วสวยแล้วจานก็คุณกินอยู่บอกไม่ครับ
พี่น้องเอ้ยโซกับปุ่นมาท่านพญาเซิง พญาเซิงกี่ครับโซกับปุ่นพญาฟินเลย ซัวกับปุ่น เดี๋ยวมาเรียกไอ้สวยกินดอกซัว ยำขนมจีนนั่นแหมซัวกับปุ่นนะ ไปหาหมอก่อนพี่น้อง นัดหมอไว้แม่แซมนัดหมอไว้ให้